การขออุทธรณ์ผลคะแนนตัวชี้วัดผ่านระบบ eSAR ให้เข้าใช้งานระบบโดยรหัสของผู้อนุมัติ หรือผู้อำนวยการเท่านั้น เมื่อเข้าสู่ระบบ ให้คลิกเลือกที่เมนูยื่นอุทธรณ์คะแนน จากนั้นระบบจะปรากฏข้อมูล รายการที่ยื่นขออุทธรณ์ผลคะแนน ให้คลิกเลือก ยื่นคำร้อง ระบบจะปรากฏข้อมูลที่ต้องการขออุทธรณ์ ข้อสังเกต ให้สังเกตเลือกรอบการประเมินเป็นรอบการประเมินที่ 2 จากนั้นให้คลิกปุ่มถัดไป ระบบจะปรากฏรายการตัวชี้วัดทั้งหมด ให้คลิกเลือกรายการตัวชี้วัดที่ต้องการอุทธรณ์ ข้อสังเกต แถบสถานะของรายการตัวชี้วัดที่ยังไม่มีการเลือก จะขึ้นแถบสีเทา กรณีที่คลิกเลือกรายการตัวชี้วัดที่ต้องการอุทธรณ์ แถบสถานะรายการตัวชี้วัดจะขึ้นเป็นสีน้ำเงิน และปรากฏช่องข้อความ ให้ระบุสาเหตุการขออุทธรณ์ และแนบเอกสารประกอบ ยกตัวอย่าง กรณีที่ขออุทธรณ์เรื่องจำนวนเด็กไม่ครบถ้วน ของอัตราการกระทำผิดซ้ำ และก็เลือกไฟล์เอกสารประกอบ กรณีที่มีการอุทธรณ์มากกว่า 1 ตัวชี้วัด สามารถเลือกรายการตัวชี้วัดถัดไปได้ กรณีขอยกตัวอย่าง การขออุทธรณ์จำนวนมูลค่าเงินสด สาเหตุการขออุทธรณ์ ขอเพิ่มเติมมูลค่าเงินสด เนื่องจาก รายงานไม่ครบถ้วน แนบไฟล์เอกสารเพิ่มเติม ตรวจสอบรายละเอียดการขออุทธรณ์ให้ถูกต้องครบถ้วน จากนั้น คลิกปุ่มถัดไป ระบบจะปรากฏข้อมูลผู้ยื่นคำร้อง ให้ใส่รายละเอียดของผู้ยื่นคำร้องให้ครบถ้วน เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการติดต่อกลับ เมื่อใส่รายละเอียดข้อมูลครบถ้วนแล้ว ให้กดบันทึกข้อมูล ระบบจะแจ้งเตือนข้อความ ต้องการบันทึกข้อมูลหรือไม่ ให้คลิกปุ่มตกลง จากนั้นระบบจะแจ้งเตือนบันทึกข้อมูลสำเร็จแล้ว ให้คลิกปุ่มตกลง หากกรณีที่ระบบแจ้งเตือนข้อมูลสำเร็จล่าช้า ขอให้รอก่อนนะคะ อย่าบันทึกข้อมูลซ้ำ หากต้องการตรวจสอบสถานะของการยื่นอุทธรณ์ สามารถคลิกดูได้ที่ปุ่มดูรายละเอียด ตรวจสอบสถานะการยื่นผ่านตารางรายละเอียดตัวชี้วัดที่เรายื่นขออุทธรณ์ได้ และผลการพิจารณาการอุทธรณ์ได้ กรณีที่ต้องการแก้ไขข้อมูลที่ยื่นอุทธรณ์ไปแล้ว ให้คลิกปุ่มแก้ไข จากนั้นระบบจะเข้าสู่การยื่นคำร้องขออุทธรณ์ให้คลิกปุ่มถัดไป และมีรายการตัวชี้วัดที่ต้องการขอยื่นอุทธรณ์ไว้แล้ว ให้แก้ไขข้อมูลหรือแนบเอกสารเพิ่มเติม จากนั้นคลิกปุ่มถัดไป และคลิกปุ่มแก้ไขข้อมูล ขั้นตอนการขออุทธรณ์ผลคะแนน ได้สิ้นสุดการยื่นเรียบร้อยแล้ว หากมีประเด็นข้อสงสัยใด ให้ติดต่อกลุ่มพัฒนาระบบบริหาร หรือผ่าน QR Code ที่แสดงที่หน้าระบบ eSAR หรือติดต่อผ่านหมายเลขโทรศัพท์ 02-141-6465 ขอบคุณค่ะ